สวัสดีครับ Bar Angel พิสิทธิ์ขอนำเสนอคลาสสิกค็อกเทลที่มีชื่อว่า ROSITA ครับ ROSITA มีส่วนผสมของ Silver Tequila ครับ ถัดมาเป็น Sweet Vermouth Rosso ครับ ตามมาด้วย Dry Vermouth ครับ สุดท้ายเป็น Campari ครับ เสิร์ฟในแก้ว ROCK ครับ ตกแต่งด้วยผิวส้มครับ Orange Peel Twist อุปกรณ์ที่ใช้ครับเป็น Mixing Glass ครับ เทคนิคที่ใช้เป็น stir ครับ ส่วนผสมแรกเป็น Silver Tequila ครับ 30 ml ครับ หรือว่า หนึ่ง ออนซ์ครับ ตามมาด้วย Sweet Vermouth Rosso ครับ 15 ml ครับ หรือว่าครึ่งออนซ์ครับ ถัดมาเป็น Dry Vermouth ครับ 15 ml หรือว่าครึ่งออนซ์เช่นกันครับ สุดท้ายเป็น Campari ครับ 15 ml ครับ หรือว่าครึ่งออนซ์ครับ ครบแล้วครับ ใช้ช้อนบาร์ครับชิมส่วนผสมครับ ก่อนใส่น้ำแข็งเข้าไปครับ เติมน้ำแข็งลงไปใน mixing glass ครับ ให้เต็มครับ จากนั้นเอาช้อนบาร์ครับใส่ลงไป แล้วทำการ stir ครับ ให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็เกิดความเย็นด้วยครับ stir เสร็จเรียบร้อยครับ ชิมส่วนผสมที่ stir แล้วอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนรินสู่แก้ว นำน้ำแข็งครับมาใส่ในแก้ว จากนั้นครับกรองลงสู่แก้ว ROCK ครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย สุดท้ายครับตกแต่งด้วย Orange Peel Twist ครับ บีบเค้นน้ำมันหอมระเหยครับ เพื่อเพิ่มเสน่ห์และก็กลิ่นหอมให้กับเครื่องดื่มครับ นำผิวส้มมาถูขอบแก้วอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้น นำผิวส้มใส่ลงไปในแก้วเลยครับ เพื่อเป็นการหยิบให้กับ Cocktail เสร็จแล้วครับ คลาสสิกค็อกเทลที่มีชื่อว่า ROSITA ครับ Enjoy ครับ